สวัสดีค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องของการรักษานะคะในวงการแพทย์ เครื่องมือนั้นก็มีความก้าวหน้า และมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการรักษานะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านของระบบทางเดินอาหาร ระบบช่องท้องค่ะ ด้วยมีการนำเอาเทคโนโลยีนะคะที่เกี่ยวข้องในการตรวจวินิจฉัยโรคค่ะ อย่างการเอ็กซเรย์นะคะด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ หรือแม้แต่การรักษาการตรวจนะคะเกี่ยวกับช่องท้องด้วยเครื่องมือที่เรียกกันว่า เอ็ม อาร์ ไอ นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งความก้าวหน้าทางด้านของวงการแพทย์มานำเสนอกันค่ะ นั่นก็คือการใช้กล้องแคปซูลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วนะคะ ที่จะเดินทางเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปสามารถนะคะ ตรวจสอบนะคะ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในช่องท้องของเราได้นะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้ป่วยไม่มีอาการเจ็บตัวแต่อย่างใด สำหรับขั้นตอนนี้รวมถึงเรื่องราวของกล้องแคปซูลจิ๋วนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งความก้าวหน้าทางด้านของวงการแพทย์นะคะ ก็คือในเรื่องของการตรวจเช็คอาการนะคะของผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องระบบทางเดินอาหารนะคะ นั่นก็คือวิธีการใช้กล้องแคปซูลนะคะ โดยกล้องแคปซูลนี้ก็จะมีขนาดจิ๋วนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าที่สะดวกสบายและทันสมัยเป็นอย่างมากเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักนะคะกับกล้องแคปซูลนี้กันให้มากยิ่งขึ้นกันดีกว่าค่ะ สำหรับกล้องแคปซูลนี้นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าความทันสมัยค่ะ ที่เกิดขึ้นนะคะในวงการแพทย์นะคะ ซึ่งก็ทางทีมแพทย์ค่ะจะนำมาใช้วินิจฉัยนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับเอ่อเรื่องของทางเดินอาหาร เรื่องของช่องท้องนะคะสำหรับกล้องแคปซูลนี้นะคะจะมีขนาดจิ๋วค่ะคุณผู้ชมลักษณะรูปร่างเนี่ยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับยาแคปซูลที่เรารับประทานกันอยู่นี่แหละค่ะโดยกล้องแคปซูลนี้นะคะ หรือแคปซูล endoscope นี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีน้ำหนักเบานะคะ มีขนาดเล็กค่ะ ในส่วนของรูปทรงนะคะ อย่างที่ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ก็คือว่าจะมีรูปทรงคล้ายๆกับแคปซูลยาที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ ในส่วนปลายนั้นก็จะมีลักษณะโค้งมนนั่นเอง เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็จะมีเลนส์ค่ะ และมีตัวที่ให้แสงสว่างนะคะ ใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของกล้องแคปซูลนี้นะคะ ก็จะมีตัวบันทึกภาพอยู่ในนั้นอีกด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนนะคะคุณผู้ชมคงจะสงสัยกันแล้วค่ะว่ากล้องแคปซูลนะคะที่เราเห็นกันขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะจะมีขั้นตอนในการทำงานอย่างไรรวมถึงประสิทธิภาพนะคะที่จะเข้าไปนะคะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ทีมแพทย์นั้นสามารถวินิจฉัยในการรักษาโรคของเราได้อย่างดีนั้นนะคะมีขั้นตอนอย่างไรเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับผู้ป่วยนะคะที่อยากจะทำการตรวจเช็คนะคะในเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารเกี่ยวกับช่องท้องนะคะโดยทีมแพทย์ค่ะจะมีการแนะนำให้ผู้ป่วยนะคะว่าคุณจะต้องมีการงดน้ำงดอาหารนะคะอย่างน้อยก่อนที่จะมาตรวจรักษาก่อนที่จะกลืนแคปซูลจิ๋วนี้เข้าไปเนี่ยนะคะ ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมสำหรับขั้นตอนนั้นก็กลืนไม่ยากนะคะก็เหมือนกับเรารับประทานยาทั่วๆไปนี่แหละค่ะก็ดื่มน้ำนะคะแล้วก็กลืนกล้องแคปซูลนะคะหรือว่าตัวยานี้ลงไปนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าห้ามเคี้ยวนะคะไม่อย่างนั้นอุปกรณ์ก็จะเสียหายค่ะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม กล้องแคปซูลนี้ค่ะก็จะผ่านเข้าไปนะคะตามส่วนต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารของร่างกายเรานี่แหละนะคะจะเริ่มต้นนะคะผ่านจากทางปากนะคะหลอดอาหารกระเพาะอาหารค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะผ่านช่วงลำไส้เล็กตอนต้นลำไส้เล็กตอนกลางและลำไส้เล็กตอนปลายนะคะคุณผู้ชมช่วงลิ้นนะคะเชื่อมต่อก่อนถึงลำไส้ใหญ่ค่ะ แล้วก็กระพุ้งแรกนะคะของลำไส้ใหญ่และลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งระหว่างที่กล้องแคปซูลนี้นะคะมีการเคลื่อนตัวออกไปตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะที่เรากลืนลงไปที่ลำคอค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการเริ่มบันทึกภาพเก็บภาพนะคะแล้วก็จะมีการส่งสัญญาณเชื่อมเข้าไปนะคะในเครื่องบันทึกภาพที่เป็นคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งผลที่ได้ออกมาเนี่ยนะคะก็จะทำให้ทีมแพทย์ค่ะสามารถวินิจฉัยโรคต่างๆนะคะได้อย่างรวดเร็วและมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นใช้ระยะเวลาเพียงแค่ แปด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะถือว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากเลยค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญคือว่าระหว่างที่ผู้ป่วยเนี่ยนะคะจะทำการตรวจเช็คกลืนแคปซูลกล้องแคปซูลจิ๋วนี้ลงไปนะคะผู้ป่วยสามารถที่จะทำอิริยาบถได้ตามปกติค่ะคือคุณสามารถที่จะเดินสามารถที่จะนั่งหัวเราะนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของการทำงานคุณสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้แบบปกติเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับกล้องแคปซูลนี้นะคะก็จะมีการขับถ่ายออกมานะคะในรูปแบบของอุจจาระนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยนะคะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยค่ะสำหรับกล้องแคปซูลนี้นะคะเพราะว่าสามารถที่จะบันทึกภาพนะคะสองภาพภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีนะคะ หนึ่ง วินาทีสามารถบันทึกภาพได้ถึง สอง ภาพ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะสามารถบันทึกภาพนะคะได้ถึง ห้าหมื่น ภาพเลยทีเดียว ถือว่าละเอียดเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่มีความทันสมัยเป็นอย่างมากค่ะถ้าเรามาดูถึงข้อดีนะคะคุณผู้ชมของการใช้กล้องแคปซูลนี้นะคะ ถือว่ามีประโยชน์มีข้อดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ ไปดูประโยชน์ข้อแรกกันเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความรวดเร็วค่ะ ทางทีมแพทย์จะสามารถวิเคราะห์วินิจฉัยนะคะ ตรวจได้อย่างง่ายดายรวดเร็วนะคะ ไม่ยุ่งยากแต่อย่างใด ที่สำคัญก็คือว่าผู้ป่วยนั้นค่ะ ช่วงเวลาที่รับการรักษานั้นจะไม่มีการเจ็บตัวแต่อย่างใดสำหรับประโยชน์ข้อดีข้อที่สองนะคะคุณผู้ชมก็คงจะเป็นในเรื่องของเอ่อรายละเอียดของภาพค่ะ ภาพนั้นก็จะมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร หรือแม้แต่ช่องท้องของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เครื่องมือในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่เป็นกล้องแคปซูลยาขนาดจิ๋วแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม การวิเคราะห์การตรวจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ยากต่อการมองเห็น แต่เมื่อเรามีการนำนวัตกรรมกล้องแคปซูลนี้เข้ามานะคะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นของภาพนั้นนะคะ ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไปดูข้อดีข้อที่สามกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับข้อดีของกล้องแคปซูลนี้ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือสำหรับผู้ป่วยเองนะคะ คุณสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้แบบปกติเลยค่ะ ทุกอิริยาบถนะคะคุณจะจะนั่งจะนอนนะคะ จะทำงานต่างๆ คุณคุณสามารถทำได้แบบปกติเหมือนชีวิตประจำวันของคุณทั่วๆไปนี้เลยค่ะรวมไปถึงนะคะข้อดีประโยชน์ข้อที่สี่ค่ะนั่นก็คือว่าผู้ป่วยนะคะหลังจากที่ผ่านกระบวนการขั้นตอนของการกลืนแคปซูลเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะ กลืนนะคะจำพวกน้ำพวกของเหลวนะคะดื่มน้ำหรือว่ารับประทานอาหารที่เป็นพวกของเหลวได้นะคะหลังจากที่คุณกลืนแคปซูลตรงนี้กล้องแคปซูลนี้ลงไปเนี่ยนะคะเพียงแค่ระยะเวลาหลังจากนั้นสี่ชั่วโมงค่ะ ประโยชน์ข้อที่ห้านะคะนั่นก็คือในเรื่องของกรณีที่กรณีที่ผู้ป่วยนั้นมีร่างกายอ่อนแอนะคะบางคนอาจจะไม่พร้อมที่จะรับการรักษาหรือแม้แต่ผู้ป่วยที่อาจจะอยู่ในวัยสูงอายุสักนิดนึงเนี่ยนะคะช่วงที่ร่างกายอ่อนแอค่ะวิธีนี้จะทำให้ผู้ป่วยที่ร่างกายอ่อนแอนั้นไม่เกิดอาการบอบช้ำแต่อย่างใดถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับการวินิจฉัยโรคนะคะด้วยวิธีการอื่นๆวิธีการนี้ถือว่าดีกว่าและก็เห็นผลมากกว่าอีกด้วยค่ะ สำหรับกล้องแคปซูลยานี้นะคะคุณผู้ชมยังจะสามารถนะคะช่วยให้ทั้งผู้ป่วยแล้วก็ทีมแพทย์เองเนี่ยนะคะสามารถสังเกตอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นนะคะได้ด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะอย่างเช่นเรื่องของโรคอะไรนะคะคุณผู้ชมก็จะสำหรับอาการที่อาจจะเสี่ยงต่อนะคะโรคทางเดินอาหารนะคะเกี่ยวกับโรคตับนะคะคือผู้ป่วยสามารถเช็คอาการเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองค่ะหากพบว่ามีอาการบ่งชี้ดังต่อไปนี้นะคะคือมีอาการถ่ายอุจจาระนะคะเอ่อเป็น แบบมูกนะคะมีเลือดปนอยู่นะคะหรือแม้แต่การอาอุจจาระที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะมีอาการท้องผูกท้องเสียร่วมด้วยนะคะหรือว่าท้องผูกท้องเสียสลับกันออกไปเนี่ยนะคะมีมูกเลือดนะคะหรือว่ามีมีเลือดมีสีดำปนออกมาด้วยเนี่ยนะคะแปลได้ว่านะคะมีเลือดออกในระบบทางเดินอาหารของเรานั่นเองค่ะรวมไปถึงนะคะมีอาการปวดท้องนะคะคลำได้เป็นก้อนนะคะในบริเวณช่องท้องของเราเนี่ยนะคะมีปัญหาโลหิตจางค่ะคุณผู้ชมจากภาวะนะคะที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดธาตุเหล็กนะคะเนื่องจาก ในเรื่องของเรื่องเลือดของเราเนี่ยนะคะก็มีปัญหาตรงนี้เหมือนกันรวมไปถึงค่ะเรื่องของอาการนะคะที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมน้ำหนักของเราลดนะคะมีอาการเบื่ออาหารซึ่งข้อมูลตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ได้จากการตรวจเช็คของเราเบื้องต้นนะคะทางทีมแพทย์ค่ะก็จะนำข้อมูลตรงนี้นะคะมาเป็นองค์ประกอบแล้วก็จะสามารถวิเคราะห์นะคะได้อย่างละเอียดดียิ่งขึ้นทั้งในส่วนของข้อมูลภาพนะคะทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมได้เห็นประโยชน์ของกล้องแคปซูลมากมายขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า มีข้อ ยกเว้นด้วยนะคะสำหรับการตรวจรักษาไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยนะคะหรือแม้แต่ในช่วงทุกช่วงอายุนะคะคุณจะสามารถตรวจนะคะรับการตรวจด้วยวิธีการนี้ได้นะคะสำหรับข้อยกเว้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าสำหรับผู้ป่วยที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้นะคะไม่ว่าจะเป็นลำไส้ตีบลำไส้อุดตันนะคะหรือแม้แต่เรื่องของลำไส้ทะลุนะคะไม่สามารถที่จะใช้วิธีการวินิจฉัยโรคการตรวจรักษาแบบกล้องแคปซูลนี้ได้ค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของผู้ป่วยค่ะที่อยู่ระหว่างการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจหรือแม้แต่เครื่องมือที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตามร่างกายนะคะตรงนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นอีกหนึ่งข้อนะคะนอกจากนี้นะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีการผิดปกตินะคะเกี่ยวข้องกับระบบกลืนนะคะมีประวัติการแพ้สารโพลิเมอร์ต่างๆนะคะเป็นข้อยกเว้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงสำหรับอายุนะคะคุณผู้ชมผู้ป่วยที่อยากจะเข้ามาทำการตรวจนะคะด้วยกล้องแคปซูลนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณอายุน้อยกว่า สิบหก ปีนะคะรวมไปถึงอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะทางทีมแพทย์จะไม่อนุญาตค่ะให้คุณนะคะตรวจรักษาด้วยวิธีการดังกล่าวนะคะรวมไปถึงคุณผู้หญิงค่ะที่กำลังอยู่ในช่วงการตั้งครรภ์นะคะนี่ก็จะเป็นข้อห้ามในการตรวจวินิจฉัยนะคะด้วยกล้องแคปซูลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชม ฝากทิ้งท้ายกันไว้ด้วยละกันนะคะเราพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเรื่องของช่องท้องกันไปแล้วนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะลองสังเกตอาการดูนะคะแล้วก็ลองเช็คสุขภาพของคุณอย่างละเอียดดูละกันนะคะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่ฉันกำลังจะพูดต่อไปนี้นะคะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนก็เป็นไปได้นะคะว่าคุณนั้นกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปวดท้องนะคะปวดท้องบิดเป็นประจำปวดแบบเป็นๆหายๆนะคะในรายที่สงสัยนะคะว่า อาจจะมีเลือดออกที่บริเวณลำไส้ของเรานะคะเรื่องของโลหิตจางนะคะมีภาวะมีอาการท้องเสียนะคะปวดเกร็งอยู่บ่อยๆนะคะภาวะที่กำลังสงสัยค่ะว่าจะมีติ่งเนื้อในลำไส้เล็กนะคะรวมไปถึงนะคะเรื่องของลำไส้นะคะที่อาจจะมีการอักเสบนะคะตรงนี้ถ้ามีสัญญาณบ่งชี้ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองที่จะเดินทางเข้าไปพบแพทย์นะคะลองไปตรวจเช็คอาการดูค่ะเพื่อที่ทีมแพทย์นั้นจะได้วินิจฉัยโรคต่อไปแล้วก็จะหาทางรักษาได้ดังถูกจุดนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะในเรื่องราวของความก้าวหน้านะคะทางด้านของวงการแพทย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ได้มีการนำมามาประยุกต์ใช้เนี่ยนะคะทั้งนี้ส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่ามีความทันสมัยค่ะก็เพื่อที่ว่านะคะการรักษาผู้ป่วยนะคะหรือว่าผู้บาดเจ็บต่างๆนั้นจะได้รักษาได้อย่างถูกจุดแล้วก็ทันท่วงทีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่ได้นำเสนอกันในช่วงของ Most Insight นะคะครั้งหน้าดิฉันจะมีเรื่องราวอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะคะรวมถึงทางด้านของการแพทย์นะคะในวงการอุตสาหกรรมทางด้านของการเกษตรนะคะรวมถึงในเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องราวมากมายจริงๆค่ะที่เกิดขึ้นใหม่ๆบนโลกใบนี้จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นต้องกลับมาติดตามกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันนิสนาวณีสอนพร้อมกับทีมงานทุกคนในช่วง Most Insight ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ